โยคะโคจฉกะ หมวดที่ 7 มี 6 ทุกกะคือ 8 1. โยคะทุกกะ โยคา dhamma ธรรมเป็นโยคะ วงเล็บ กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในวัฏฏะ โนโยคา dhamma ธรรมไม่เป็นโยคะ 2. โยคะนิยทุกกะ โยคะนิยา dhamma ธรรมเป็นอารมณ์ของโยคะ อโยคะนิยา dhamma ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของโยคะ 3. โยคะสัมปยุตตทุกกะ โยคะสัมปยุตตา dhamma ธรรมสัมปยุตด้วยโยคะ โยคะวิปยุตตา dhamma ธรรมวิปยุตจากโยคะ 4. โยคะโยคะนิยทุกกะ โยคาเจวะ dhamma โยคะนิยาจะ ธรรมเป็นโยคะและเป็นอารมณ์ของโยคะ โยคะนิยาเจวะ dhamma โนจะโยคา ธรรมเป็นอารมณ์ของโยคะแต่ไม่เป็นโยคะ 5. โยคะโยคะสัมปยุตตทุกกะ ละถึงธรรมเป็นโยคะและสัมปยุตด้วยโยคะ ละถึงธรรมสัมปยุตด้วยโยคะแต่ไม่เป็นโยคะ 6. โยคะวิปยุตตะโยคะนิยทุกะ ละถึงธรรมวิปยุตจากโยคะแต่เป็นอารมณ์ของโยคะ ละถึงธรรมวิปยุตจากโยคะและไม่เป็นอารมณ์ของโยคะ